อ่ะโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับทางเกม Roblox เองนะคะกันอย่างใน map ที่มีชื่อว่า Slayer Arena เนาะซึ่งในวันนี้เนี่ยยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเหมือนเดิมนะคะทุกคน
อะฮิอะฮิอะ
ใช่แล้วก็คือมาอยู่กันในทางแบบ Slayer กับ Arena กันอีกแล้วนะคะ ซึ่งในส่วนของรีวิวการเล่นแบบนี้ไปเนี่ยเราเคยรีวิวไปเมื่อประมาณ 1 หรือ 2 เดือนหรือ 3 เดือนนี่แหละนะคะจำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเขาได้มีการอัปเดตนะคะไม่ว่าจะเป็น map การอัปเดตระบบ GUI แล้วก็ในส่วนของตัวละครใหม่ไม่ว่าจะเป็นเสาหลัก 1 คนพร้อมกับอสูรอีก 1 ตนนะคะแต่เรามารีวิวในส่วนของเสาหลักคนใหม่พร้อมกับอสูรอีก 1 ตนว่าจะเป็นใคร แล้ว skill เนี่ยจะหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้าง ส่วนใครที่ไม่รู้วิธีการเล่นแบบนี้ สามารถย้อนกลับไปดูไปค้นหา search คลิปได้นะคะชื่อว่า Map Slayer Arena ของทางช่องเราได้เลย เราเคยรีวิวไปแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาทำการลองมาดูในส่วนของตัวระบบกันบ้างดีกว่าว่าเขามีอะไรใหม่กันบ้าง อย่างแรกนะคะก็คือ map เนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศแบบที่ดูสว่างสดใสพร้อมกับมีระบบ Slayer UGC หรือว่าเป็นการแต่งตัวของตัวละครของเราที่ไม่ได้ส่งผลเกี่ยวกับ map นี้นะ ส่วนต่อไปนะคะก็คือจะเป็นระบบตรงนี้จะมีการระบบการ craft skin ของอาวุธเข้ามา ซึ่งอันนี้นะคะก็จะมีในส่วนของการ craft skin อาวุธเข้ามาใหม่นะคะ อันนี้ไม่มั่นใจว่าวิธีการ craft ยังไงนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีละกัน ต่อไปนะคะทุกคนก็คือจะเป็นในส่วนของการระบบการ PVP สู้กัน 1-1 อ่ะก็จะมีการ add เพิ่มเข้ามา setting มีให้ปรับตามนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวเราจะเลือกเป็นตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของเจ้าตัวระบบการสุ่มอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ shop ตรงนี้ก่อน ตรง shop ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีการสุ่มแบบใหม่อยู่แบบหนึ่งก็คือการสุ่มหาอาวุธใหม่ ซึ่งจะมีการเปิดนะคะ ใช้ประมาณ 350 โก ซึ่งจะแพงกว่าสุ่ม skin นะคะ ก็คือดูนะคะ ทุกคนถ้าดูสังเกตจะมีสุ่ม skin 1นะคะ 175 โก แต่ว่าถ้าอยากสุ่มหาอาวุธอันใหม่เนี่ยจะใช้อยู่ที่ประมาณ 350 โกนั่นเองนะส่วนโกก็คือจะมีให้ซื้อเหมือนเดิม game pass ก็น่าจะเหมือนเดิมนะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูที่ระบบ Inventory กันบ้าง ระบบ Inventory ก็คือในส่วนของตัวละครที่เขาจะให้มา ตัวละครเสาหลักคนใหม่ที่ได้มีการ add ก็คือเสาหลักชิโนบุหรือว่าผู้ใช้ปราณแมลงนั่นเองนะคะ นี่ก็คือจะเป็นชิโนบุนะ ส่วนอสูรที่เขาได้มีการ add ก็คือ Destructive Death หรือว่าอาคาสะนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราจะมารีวิว 2 ตัวละครนี้นะคะ ในเรื่องว่าจะมี skill ในแบบนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ชิโนบุกันก่อน ส่วน skin เนี่ยก็คือยังไม่มีนะคะ ส่วนอาวุธ skin ก็คือจะดูได้จากตรงนี้เลย ส่วนแชทเนี่ยก็เหมือนจะมีปรับอะไรยังไงหลาย ๆ อย่างได้ด้วยเหมือนกันนะ โอเค เดี๋ยวเรามาประเดิมในส่วนของเจ้าตัวชิโนบุกันก่อนเลยนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรและวิธีการเล่นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เราจำวิธีการเล่นไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ ไม่ได้เล่นนานมากเลยอ่ะอย่างแรกเลยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ map ก่อน map เขาเนี่ยได้มีการ add ใหม่มานะคะ ซึ่งสวยงามกว่าเดิมเยอะมากๆ แถม map เนี่ยเหมือนเขาจะกว้างขึ้นกว่าเดิมเยอะด้วยนะอันนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาประเดิมเลยแล้วกันนะคะ อย่าลืมนะ skill 1 2 3 4 สามารถปรับได้ หรือว่าจะเป็น ZXCV ซึ่งจะมีการให้ปรับที่ตั้งค่าได้โดยสำหรับความถนัดของแต่ละคนนะ โอเคเดี๋ยวเรามาประเดิมหา แต่ละคนดูดีว่าใครเยอะๆบ้าง นี่ไงเจอแล้วจ้า1คน1คน skill 2 B string พุ่งไป skill 1 Butterfly Dance นี่ เอาดิ โอ้โห skill 3อะ skill 3ปอแปะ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 อ่าฮะเอาดี skill 4 skill 4คือ นี่ โอ้โห skill 2 B string สรุปใครจะสู้กับสรุปโอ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 เค เราถือว่าได้ kill ไหมก็ไม่รู้อะสิ นี่นี่จะป้องกันไปถึงไหนล่ะครับ skill 3ปอแปะปอแปะโจมตีจากข้างบนได้นะคะ skill 1ปุ๊ยังไงอุ้ยอู้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห skill 2นี่ไงอุ้ย skill 2ไม่โดนแฮะ skill 4นี่ นี่ลอยขึ้นมาบนอากาศ นี่อยู่ไหน มองไม่เห็น อุ้ยโอ้โหสวยแล้วสวยแล้ว เรามองไม่เห็น skill 3มาเลยปอแปะปอแปะskill 2นี่ไงโอ้โหสวยละเอ้ยเอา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 ยังไง skill 4นี่อุ้ย skill 1เรียบอ้าวเราตุยซะแล้ว โอ้โห เสียดายมาก เอาใหม่ไม่เป็นไรนะทุกคนถือว่ามาประเดิมวิธีการจำคร่าวๆแล้วกันนะคะว่ามันเล่นยังไงกันบ้าง แต่ skill ของชิโนบุเนี่ยคร่าวๆเนี่ยจะมีเป็น skill แบบลอยขึ้นไปบนอากาศแล้วก็ใช้อาวุธดาบเนี่ยแทงสวนใส่ศัตรูนะคะที่เห็นคร่าวๆเลย แล้วก็เหมือนจะมีการใช้อาวุธที่ค่อนข้างเท่เยอะอยู่เหมือนกัน โอเคมาคนนี้ปะมาดิ อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็น skill แบบใช้อาวุธดาบทั้งนั้นเลยนะคะ skill 4อ้าว นี่ นี่ เอาดิ skill 3ยังไงปอแปะปอแปะปอแปะ skill 2ไปไหนอะเออเออเออเรียบร้อยฮะ ตามด้วย skill G ได้แล้ว มาลองดู skill ultimate ของชิโนบุกันเลย ตรงนี้แหละ มา skill ของชิโนบุจะมี skill 5นะคะ มาลองดูดิ นี่ไง เออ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 โอ้โหโดนรู้แบบนี้คือจะรอดละครับโอ้โหถามจริง เอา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 อาคาสะอะไรของอาคาสะครับเนี่ย อุ๊ย โดนจนได้ skill ultimate ของอาคาสะ อุ๊ย นี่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 คิดจะรอดเหรอ คิดว่ารอดเหรอ อ้าวอยากค้าง ค้างเหรอ อ้าว เหมือนเราจะค้างทำเมื่อกี้ จบเลย ปุ๊บ อ้าว นี่ยังไงค้างก็เล่นได้อะครับ อุ๊ยโดนสัตว์ skill เรียบร้อยอาคาสะ เรียบร้อยค่ะ โอเค เมื่อกี้ถ้าไม่ค้างเนี่ย น่าจะโจมตีได้อยู่นะโอ้โหเสียดายใจเลยอ่ะไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็คือรีวิว skill คร่าวๆของชินบุไปเนาะก็คือ skill ultimate คืออลังการอยู่นะ โดนเป็นหมู่ AOE ส่วนตัวละครอีกตัวหนึ่งนะคะนั่นก็คือในส่วนของอสูรนะคะ หรือว่าอาคาสะนั่นเองอ่ะเราจะมารีวิวอาคาสะให้ทุกคนได้ดูกันนะอสูรที่ไม่มีทางฆ่าผู้หญิงแน่นอนงั้นเดี๋ยวเราจะ roleplay นะคะ ไปหาฆ่าตัวที่เป็นตัวละครผู้ชายละกันเพราะว่าอาคาสะเนี่ยเหมือนเขาจะไม่ฆ่ เสาหลักผู้หญิงหรือว่าคนที่เป็นผู้หญิงเลยใช่ไหมในเรื่องอะนะ เราจะมา roleplay ให้แบบเหมือนเป๊ะๆเลยละกันนะทุกคน นี่ส่วนของอาคาสะนั้น เราหาดูดิตัวละครตัวไหนมันเป็นตัวละครเพศชายบ้าง เจอแล้วหนึ่ง เจอแล้วหนึ่ง เอามาดิ Air Type นี่นี่นี่ เออ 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 ยังไง skill 2นี่ อ๋อโจมตีรัวๆ อยาก อุ๊ย โอ้โห โดนสวนจนได้ สามสามสาม Splitter นี่ เอาดี ทุ่มสิ skill 4นี่ โอ้โห เรียบร้อยนะคะ ตายหรือยัง ตายแล้วใช่ไหม ใช่ เรียบร้อยฮะ ตามด้วยในส่วนของทัน เอ้ย ชินบุเป็นผู้หญิงนี่ใช่ไหมตอนนั้นเขาก็สู้กันอยู่แบบ อันนี้อยู่อะเนาะ เอาละ ปราณของ โห อสูร เดี๋ยว ใจเย็น มา skill 1อ้าว โอเค จังหวะนี้อาคาสะพลั้งมือฆ่าผู้หญิงไปแล้ว <laughs> โอเค ไม่เป็นไรเนาะ ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ ถือว่าผิดพลาดไปนิดนึงแล้วกันนะทุกคน โอเค skill 4 skill 4คือ นี่ โคตรเท่แต่เห็น skill ultimate ของอาคาสะแล้วสิว่าจะเป็นอย่างไรนะทุกคน skill 3นี่ไง เออ เออ มาอาคาสะกับอาคาสะเปล่า นี่ไง มาดิ ใครกับใครนะ เอ้า งงไปหมดแล้ว โอเค จังหวะนี้งงไปหมดแล้วค่ะว่าใครกับใครกันแน่ นี่ นี่ โอเค เอาละ เนซึโกะก็มา เนซึโกะตีพี่ชายตัวเองนะคะจังหวะนี้อาคาสะไม่รู้จะตีใครกันเลยทีเดียวเชียว เพราะว่าวุ่นวายมากๆ มา เออ เออ อุ๊ย เอา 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 ชิโนบุ งั้นก็เป็นอาคาสะเก๊ก็ได้วะ มา มาดิ นี่ นี่ เอา โดนตัวได้ยังไงเนี่ย อ่ะ มา มา เออ ตัว G เลย ตัว 3 เลข 3 นี่ไง นี่ นี่ไง skill G skill G แปลงร่างทัน ตามด้วย skill 5อุ้ย อ้าว ไม่ได้ใช้ ultimate เรียบร้อยฮะ อ้าว เมื่อกี้เราได้ใช้ป่ะ ultimate อะอย่าบอกนะว่าไม่ได้ใช้ ถามจริง ถามจริง โอ้โห เสียดายเลยเมื่อกี้ทุกคน เกือบได้ใช้แล้ว ultimate อย่าบอกนะเริ่มใหม่ ยังดีที่มันเหลือนิดนึงนะคะ โอเค นี่เดี๋ยวฟาร์มไปสักนิดนึง รีใหม่แล้วกันนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาละ เราจะตายอีกไหม ใช่ เราตายอีกแล้วนะคะ โอเค อาคาสะเหมือนจะไม่ค่อยถูกโฉลกกับเรานะ เพราะว่าเหมือนเราจะเล่นยากนิดนึง เหมือนจะต้องโจมตีจากระยะใกล้นะคะซะส่วนใหญ่ skill ของอาคาสะนะ แต่เหมือน ultimate เมื่อกี้เหมือนจะเต็มแล้ว แต่เราไปลองใช้ ultimate ดูนะคะว่า ultimate เนี่ยเป็นยังไง มา ขอลองดูเลย Awakening ตรงนี้ได้แหละ ตัว G นะ ตามด้วยเลข 5 นี่แหละ อ้าว จะได้ใครมาสู้เนี่ย ทันจิโร่ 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 อย่าหมาหมูก็พอ อย่าหมาหมูก็พอ ขอแค่นี้ นี่ เอาละ เอาเฮ้ย หมาหมูกันปะเนี่ย อันแน่แน่ มาดิ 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 มาเลย ตีมา สวย สกิลสอง มา อือ เออ เอามาดิ อ้าว เออ อุ้ย โดนจนได้ อุ้ย อย่ามาหมูก็พอ สกิล G เลย สกิล G สวยฮะ เลข 5 มาเลย เรียบร้อยฮะ ได้ข่าวว่าหมาหมูเหรอเมื่อกี้อ่ะ นี่ เอาละมา คราวนี้ 1-1 อากาสะ 1-1 อากาสะ เออ โอเค อู้ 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 เอาละ เลข 2 อันแน่ นี่ไง สวยครับ อุ๊ย จังหวะนี้โดนรัวรัว โดนรัวรัว นี่ไง โดนซะบ้าง เป็นยังไง อาคาสะ อุ๊ย ลา ใจเย็น โดนแล้ว โดนแล้วหนึ่ง เออ เอาดิ อุ๊ย โดนรัวๆ จนได้ เรียบร้อยฮะ แล้วน่าจะตายแล้วนะอันนี้ Air Type Air Type กดไม่ติด สวยแล้ว หนึ่ง เลข 1 เลขไม่ทันนะคะ แต่ว่าถือว่าสู้กับพวกแก๊งกันได้อยู่สองคนเมื่อกี้เหมือนจะมารุมนะ แต่ว่าโอเค ชนะถือว่าโอเค ในส่วนของการเล่นประมาณนี้นะทุกคนยังมันเหมือนเดิมเลยสำหรับ Time Map Slayer Arena โอเคเดี๋ยวเราจะรีวิว map เอาไว้ประมาณนี้นะคะสำหรับ Time Map Slayer Arena แต่ว่าก่อนจะจบคลิปกันไปเนี่ยมาทำการสุ่มกันดีกว่า ส่วนการสุ่มจะมีสุ่มแบบตัวละครแล้วก็ดาบนะ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มตัวละครดูสักตัวหนึ่งก่อน ดูซิว่าจะมีโอกาสได้ Legendary 0.1% ไหมเนาะ ในส่วนของ skin อะ Legend เหมือนเราจะมีอยู่ประมาณตัวหนึ่ง อุ๊ย ลืมซื้อกุญแจ โอเค แล้วก็เหมือนจะซื้ออาวุธอันนี้ได้พอดี มาสุ่มทั้งอาวุธแล้วก็ skin มาสุ่มประเดิม skin ก่อน จะได้เป็นของชิโนบุหรืออาคาสะไหม มาดูกันนะคะ ลองดูซิหน้าตาการสุ่มเปลี่ยนไปหรือเปล่า หน้าตาการสุ่มเหมือนเดิมแต่ได้ของเซนิสึมานะคะ uncommon อะแต่ถ้าเป็นอาวุธดาบล่ะ จะมีโอกาสได้ Legend ด้วยนะอันนี้ สุ่มกันหาว่าหน้าตาการสุ่มอาวุธดาบ สิ ราคาก็แพงนะ จริงๆอะไม่ค่อยคุ้มเลยนะอันนี้ อ่ะ inventory ก่อน skin weapon เดี๋ยวนะ เราต้องไปเลือกสไตล์ใช่ไหมอ่ะ ชิโนบุ อ๋อ นี่ไง สามารถสวมใส่ได้ของทุกตัวเลย ใช่ไหม ขอลองดู skin ของคนอื่นดูซิ water breathing weapon จริงด้วยฮะ สามารถสวมใส่ได้หลายคนเลยนะทุกคนอันนี้ โอเค ถือว่าดีนะสำหรับในส่วนของระบบการสุ่มอาวุธ แล้วถ้าเป็นอาวุธสองดาบล่ะ มันสามารถใช้ได้ไหม ขอลองดูซิ inventory ลองเลือกเป็น อ่ะ อันนี้จะมี อ๋อ โอ้ นี่เลยทุกคนสามารถเปลี่ยนได้หลายอย่างหลายแบบเลยนะคะ โอ้โหโคตรเท่ดาบสองสีของอิโนสุเกะนะคะ โอเค เราจะรีวิวเอาไว้ประมาณนี้นะคะทุกคนทำไมมันแหลกๆ เราจะรีวิวเอาไว้ประมาณนี้นะคะสำหรับในส่วนของทางแบบที่มีชื่อว่า Slayer Arena รีวิวชิโนบุกับอาคาสะไปเรียบร้อย ถ้ามีอัปเดตอะไรอีกเกี่ยวกับทางแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันอีกทีละกันนะคะส่วนวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนละกันเนาะ เอาไว้เจอกันนะคะ ในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับผม